ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปเท็นไทยแลนด์ ดอท คอม เป็นเว็บไซต์จัดอันดับทุกเรื่องราวในประเทศและต่างประเทศนะครับ โดยมีการจัดหมวดหมู่เรื่องราวอันดับที่น่าสนใจเป็นหลากหลายหมวดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบันเทิง เรื่องแปลก กีฬา การศึกษา ท่องเที่ยว สุขภาพ หรือด้านธุรกิจ และก็อีกหลากหลายหมวดที่น่าสนใจนะครับ ฟีเจอร์ที่น่าใช้งานอีกอย่างก็คือการเลือกอ่านย้อนหลังจากอันดับ สิบ ไปยังอันดับที่หนึ่ง เพื่อความตื่นเต้น หรือว่าอาจจะไล่เลียงจาก หนึ่ง ไปถึงอันดับสุดท้ายก็ได้นะครับ ที่ท้ายบทความก็สามารถแสดงความคิดเห็นให้กับการจัดอันดับแต่ละอย่างได้ด้วยนะครับ แน่นอนนะครับว่าจะต้องไม่ใช้คำหยาบ หรือการแสดงความคิดเห็นในเชิงแตกแยก ไม่เช่นนั้นก็จะถูกลบ ยิ่งไปกว่านั้นหลายคนสามารถแสดงความคิดเห็นต่อการจัดอันดับโดยการโหวตตามหัวข้อที่เว็บไซต์กำหนดขึ้นได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งการโหวตในแต่ละหัวข้อนั้นจะถูกนับเวลาถอยหลังเพื่อเข้าสู่การกำหนดหัวข้อใหม่อยู่เป็นประจำและหลังจากโหวตกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวข้อก็จะถูกนำมาเปลี่ยนให้เป็นบทความจัดอันดับอีกด้วย ที่หน้าแรกนั้นสามารถเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นในโพลร่วมสนุกตอบคำถาม หรือจะเลือกอ่านบทความ สิบ อันดับยอดฮิตประจำชั่วโมง ประจำสัปดาห์ หรืออ่านบทความที่มีคนอ่านมากที่สุดในแต่ละเดือนผลการจัดอันดับในเว็บไซต์นี้ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าจะถูกต้องตรงตามกระแสเสมอไป ดังนั้นอาจจะไม่สามารถนำไปใช้ในการอ้างอิงอย่างเป็นทางการได้ เลือกอ่านแล้วก็รับข่าวสารอย่างมีใจเป็นกลาง และอ่านเพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติม น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ